แพลตฟอร์มชื่อดังที่เราชอบไถชอบสไลด์ มันสั้นๆนี่แหละชอบ TikTok เนี่ยนะฮะตัดสินใจปลดพนักงานในอาเซียนครับ700 ชีวิตตกงานที่มาเลเซียและ 450 ชีวิตตกงานในอินโดนีเซียเมื่อ 3 เดือนที่แล้วเพราะ AI เข้ามาทำงานแทน นะ TikTok นะฮะเป็นแพลตฟอร์มสื่อโซเชียลคลิปวิดีโอสั้นเดี๋ยวนี้คงไม่สั้นแล้วล่ะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันการปรับตัวนะครับหรือการปรับคอนเทนต์ของ TikTok นะเพื่อรองรับกับกลุ่มใหม่ๆซึ่งไม่ชอบดูสั้นๆอีกต่อไปเนี่ยนะฮะแต่เมื่อก่อนต้องเรียกอย่างนี้จริงๆว่า TikTok คือแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เขาจำเป็นต้องควบคุมค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแพลตฟอร์มที่ให้บริการในภูมิภาคของอาเซียนนะครับด้วยเหตุผลหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะบอกไปว่าคืออะไรนะฮะแต่สิ่งสำคัญที่ตัดสินใจลดค่าใช้จ่ายและต้นทุนในการที่ให้บริการแพลตฟอร์ม TikTok ในอาเซียนเนี่ยนะครับเขาบอกชัดเจนเลยครับว่า 1 ในบริการของ TikTok ที่อยู่ในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับซึ่งมีสำนักงานใหญ่แล้วก็พนักงานของเขาเนี่ยเขาจะปลดพนักงานถึง 700 คนที่มาเลเซียนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในช่วงเมื่อประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ TikTok เนี่ยปลดพนักงานในประเทศแรกของเครือข่าย TikTok ก็คือที่อินโดนีเซียถึง 450 คนเท่ากับว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่2นะครับทีนี้การปลดทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ตอนนี้จำเป็นต้องลดพนักงานก็คือ 1 การแข่งขันในธุรกิจประเภทคอนเทนต์ออนไลน์และ M-commerce ก็คือ Mobile Commerce เนี่ยนะฮะมันรุนแรงมากในอาเซียน 2 นโยบายของรัฐบาลบางประเทศเนี่ยนะครับมีการลักษณะ protect หรือปกป้องและป้องกันธุรกิจค้าปลีกค้าส่งในประเทศโดยมีการออกมาตรการซึ่งทำให้เกิดอะไรฮะความยากลำบากในการทำธุรกิจ M-commerce หรือว่า e-commerce ภายใต้แพลตฟอร์มของ TikTok ดังกล่าวนะครับ 3 สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะโดยเฉพาะยิ่งในแง่ของการกลั่นกรองเนื้อหาสาระหรือคอนเทนต์ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยให้มีคุณภาพมากขึ้นให้จูงใจมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะเป็นคอนเทนต์เพื่อทำให้เกิดการค้าอีคอมเมิร์ซหรือเป็นคอนเทนต์เนื้อหาที่ทำแบบอย่างเงี้ยเพื่อความบันเทิงสนุกหรือว่าเพื่อข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ TikTok เลยตัดสินใจนะฮะเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยนะครับเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มของ TikTok ที่อยู่ในหลายประเทศเพราะฉะนั้น ความจำเป็นที่จะต้องมีการใช้คนในการตรวจสอบข้อมูลนั้นว่าละเมิดต่อกฎของ TikTok หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็จะถูกแทนที่โดยเทคโนโลยีซอฟต์แวร์มากยิ่งขึ้นถูกไหมฮะแต่แน่นอนครับยังคงใช้คู่กันระหว่างการตรวจสอบข้อมูลโดยทั้งคนและโดย AI นะครับ TikTok บอกอย่างนี้ครับว่า ข้อมูลของรัฐบาลประเทศมาเลเซียเนี่ยนะฮะในปีที่แล้วเนี่ยคนที่ใช้งานสื่อโซเชียลในมาเลเซียเนี่ยมีถึง 30 ล้านบัญชีอู้เยอะนะครับและใน 30 ล้านบัญชีเนี่ยเป็น TikTok เนี่ยนะฮะ 28.6 ล้านบัญชีโอ้ใช้กันเยอะนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีรายงานเรื่องของการที่ว่าแฟนๆหรือเนี่ยบรรดา user TikTok เนี่ยนะฮะส่งคำร้องขอให้ถอดเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมออกจากสื่อออนไลน์ในปี 2023 ปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอาเซียนที่มีบรรดาแฟนคลับ user ติดตามเนี่ยนะฮะร้องขอให้มีการถอดเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมบนแพลตฟอร์ม TikTok มาเลเซียเนี่ยอันดับหนึ่งนะฮะ โดยมีข้อเรียกร้องถึง 1,862 ครั้งในช่วงครึ่งหลังของปีที่แล้วด้วย อันนี้คือจับเฉพาะสถิติเพียงแค่ครึ่งปีนะครับเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างมากๆเลยนะครับในเรื่องของคอนเทนต์เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ TikTok ก็บอกว่าเขาใช้เงินลงทุนตั้ง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 68,500 ล้านบาทเนี่ยนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อ นำเอาทั้งคนและ AI เข้ามาทำงานพร้อมๆกันและเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ย TikTok เขาจ้างงานทั่วโลกนะ 110,000 คนนะครับอยู่ใน 30 ประเทศ แล้วก็มีภาษาที่ให้บริการมากกว่า 70 ภาษาด้วยนะครับดังนั้นการตัดสินใจลดต้นทุนครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาของสื่อโซเชียลมีเดียขณะนี้ก็จะพบเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่กลายเป็นประเด็นนะฮะและกลายเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคและเป็นต้นทุนของแต่ละแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ